ลำดับต่อไปก่อนที่เราจะไปสู่ลำดับการกล่าวคำถวาย ขออนุญาตมีเจ้าภาพลูกนิมิตข้างในเช่นนั้นจะวุ่นวาย
มีไหมคะ
มีไหมครับข้างใน เชิญเชิญไปประจำลูกนิมิตเลย
ค่ะ ลุกเลยจ้าไปอยู่ที่ทิศของท่านเลย
มีไหมมีไหมเจ้าภาพมีไหม
ไปเลยนะคำบัวไปยืนที่นั่นเลยเปเมนนะคะลุกเลยจ้า ค่ะ ลุกเลยจ้า
เป็นระเบียบเรียบร้อยเจ้าภาพลูกนิมิตประจำทิศต่างๆนะ ทิศหลักทั้งแปดทิศมีเจ้าภาพทั้งหมดสิบห้าท่านสิบห้าสาย ให้โยมไปประจำการที่ หลุมนิมิต นั้นๆที่โยมได้ดูชื่อไว้ก่อนแล้วใครอยู่ชื่อทิศไหนก็ไปประจำที่นั่น
ค่ะ
เพราะว่าต่อไปก็จะเป็นพิธีกรก็จะได้กล่าวคำอธิษฐาน นำกล่าวอธิษฐานก่อนที่จะ ถวายโบสถ์นะ
ให้
ถวายโบสถ์
ลำลึกไว้ว่าณกึ่งพุทธกาล เราได้มาน้อมถวายโรงอุโบสถ เพื่อประดิษฐานพระพุทธปฏิมาประธาน ขอน้อมถวาย พระพุทธไตรรัตนญาณ หรือ หลวงพ่อสำเร็จทันใจ การทำกุศลของเราณครั้งนี้ เป็นการถวาย ได้รวบรวมปัจจัยในการสร้างพระพุทธรูปพระพุทธไตรรัตนญาณหลวงพ่อสำเร็จทันใจให้ได้จดจำว่าตนเองนั้นได้อธิษฐานว่าเกิดชาติใด หนใด ให้ได้ยินให้ได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์และเหล่าสาวกหลวงพ่อสำเร็จทันใจ ในวันนี้ให้เราทุกคนจดจำขอให้กุศลที่ทุกทุกท่านได้ตั้งใจ ทำบุญด้วยจิตเป็นกุศล ขอให้บุญนั้น รวดเร็วทันใจ ให้มือของท่าน ที่ประนมกันไว้สีติมหาสาวกและคณะสงฆ์ให้ท่านได้จดจำไว้ว่า ท่านได้ตั้งปณิธานไว้ว่าเกิดมาเพื่อทำคุณงามความดีเพื่อทำกุศลนี้ ขอให้บุญกุศลนี้ส่งไปถึงทุกท่านยิ่งยิ่งขึ้นไปเทิน สาธุ สาธุสาธุตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะ อิมัง อุโบสอุโบสถาคารัง สังคัสสะ นิยาเทมะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง อุโปสถาคารัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งอุโบสถหลังนี้ แด่พระสงฆ์ สาธุ
ที่
Nummer sieben die erste. Aber wir sieben.
ให้ให้ดูไว้ใครอยู่เส้นไหน
เส้นเจ็ด
เออเส้นเจ็ดเจ็ดทางนี้ใครเส้นเจ็ด
พ่อทองพูนก็ได้อ่านหลวงพ่อทองพูนครับ นิมนต์หลวงพ่อทองพูนครับ ต่อจาก
ประจำที่ตำแหน่งนิมิตแต่ละทิศแต่ละทิศทั้งหมดแปด
เพื่อที่จะได้ภาพสวยๆเจ้าภาพอยากจะได้ภาพเป็นที่ระลึก
สาธุค่ะ
ขอเวลาสักนิดหนึ่งแต่ละ ลูกนิมิตให้ช่างภาพได้จับภาพ ขอมีดกรรมการที่ถือมีดอยู่หลวงพ่อเอก ขอขอมีดมาให้ ให้ให้กับให้ให้หลวงพ่อ ตัวนี้ ที่
สาธุค่ะ อันนี้ทีมทีมไลเดน ผสมกับ เดนฮาก กับ โฟลันดัม สาธุนะคะ
กราบนิมนต์หลวงพ่อสังวานด้วยนะคะ หลวงพ่อสังวาน กราบนิมนต์ไปประจำที่ของหลวงพ่อด้วยนะคะ หลวงตาหมูด้วยจ้าหลวงตาหมูจ้า นิมน เจ้าค่ะหลวงตาหมู ค่ะ ลูกที่แปดนะคะหลวงตาหมูลูกที่เจ็ดนะคะหลวงพ่อสังวานลูกที่แปดเจ้าค่ะ ค่ะ
โยงสายสิญจน์สายสิญจน์โยงออกไป หน่อยหน่อยสายสิญจน์คลี่ออกไป ถือ
ค่ะ
เชื่อว่าโมเมนต์นี้
ค่ะ
เออเออถือถือเพื่อความปลอดภัยนะ
ทุกคนจะต้องแบบ ตื่นเต้นแล้วก็ระทึกใจ
ส่วนพวกเรา
พร้อมกับ ปลื้มปิติ
พนมมือไว้ค่ะ
นะคะ ว่าเดี๋ยวจะมีการตัด
ไม่คุยนะคะ
หวายแล้ว
หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อประตู
แต่ละ
ค่ะ
นะครับ
ลูกแต่ละลูกนะคะ
มีส่วนทุก
ก็
ทุกลูกนิมิต
ขอสุ่มแล้วกัน
พนมมือไว้ค่ะ
เพราะว่าไม่ทราบจริงๆว่าจะเป็นลูกไหน
น้อมอนุโมทนาบุญ
เอาเข้าใจนะ
ตัดก่อน
เอาลูกเอก
ค่ะ
ต้องเดาเอานะคะ
เข้าใจแล้วเดี๋ยวต่อไปลูก
ตอนนี้แต่ละทิศนะคะก็ตามที่ตกลงกันไว้แล้วพอพระคุณเจ้าท่าน
ยานังนันทิวัตโน เอ วังตวังวิจโยติสุนาคาตังสุมังกลังสุปภะ ตังสุหุ ทิตังสุขโนสุโมหุโตจะสุเยทังพระมจาวิสุปทาหินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทาหินังปะทาหินังมโนกรรมังปณิทิเต ปะทาหินาปะทาหินานิกตวานลพันตาเท ปะทาหิเนจยันโต โพธิยาโมเล สักยานังนันติวะตโน เอ วะตวังวิจโยโหหิจยาสยยมะทะเลอปราจิตปะลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสาพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุ ทิตังสุตัง โตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาหินังกายกรรมังวาจาสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาป สวากโม หตุสุนาคาตะ
แตะแตะกันไปต่อแตะแตะกันไปต่อ
สุมังคลังสุปา
สาธุ
ภาตังสุหุ ทิตังสุขโนสุโมหุโตจะสุยิทังบรหมจาริสุป
แตะแตะกันไปอีกรอบหนึ่งแล้วจะสวด
ทะ นังปะทะทินังปะทะทินังมโนกัมมังปณิทิเต
ต่อเส้นต่อไปเออต่อเออ
ปะทะทินาปะทะทินานิกัตตวานาลพันตาเต ปะทะทิเน
อีกเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่งเอาตอกเส้นสุดท้าย โอ้ระวังระวัง จับแตะกันแตะแตะแตะ อีกอีก
ถวายในตำแหน่งนี้ของวัดพุทธหน้าเจ้าหน้าที่ของวัดได้เก็บรวบรวมมาไว้ที่บริเวณหน้าฐานพระประธาน
ลำดับต่อไปนั้น
โยมลงข้างล่างค่ะ โยมข้างล่างค่ะ โยมผู้หญิงลงข้างล่างค่ะ
เราได้แล้ว
โยมลงข้างล่าง
เราได้แล้ว
ด้วยค่ะ
เอากลับบ้านอันนี้ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกเลยนะ
ข้างล่างค่ะ
ได้ไปก่อนนะ
ค่ะลงค่ะ
ร้อนร้อนร้อน
เชิญนะคะ พี่หน่อยค่ะสุกันธา
ตะปูก็ดีเนาะกระเด็นออกมา
ออกมาค่ะ เดี๋ยวเก็บหวายไว้ก่อนค่ะ ท่านอาจารย์เก็บหวาย
มีดอยู่ไหนคะ
ขั้นตอนต่อไปเจริญพรขั้นตอนต่อไปเราจะเป็น
เป็นช่วงที่ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ
การชักนิมิตนะ
พร้อมกับ อาการลุ้นๆว่าจะต้องตัด
พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรเมธาจารย์
กี่ครั้ง
ท่านมีคาถาหนึ่งพระเทพสิริพัชรเมธี
เหมือนว่าพระคุณเจ้า ทีเดียวโชะได้เลยค่ะ ซึ่งว่ามีความเด็ดเดี่ยวมากเลย
สองพระราชบัณฑิตสามพระมงคลธรรมจารย์ ให้คุณสุขพระครูสารสาธรรมวัดพุทธ
สักกัตวาธรรมรัตนังโอสถังมุตตมังวรัง ปาวิลาวุปสม ยังกินจิวัตนังโลเก วิจติวิวิทังปุถุ รัตนังสังฆสมังนัตถิตัสมาโสที ภาวันตุเต ดุขาพยาปตาจนิพยา โสกปตาจเอตาวตาจาเมยิสัมปดังปัญญาสัมปดัง สัพเพเดวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา วิหารวาสินี อุเปขเวโมทิขเวตาหิตาหิ ตาธรรมดาเนกากวานปฏิ อุปาสกา กามาเนสาธิกามาจอิสรา สัมปานภูตาตุง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจปุคลา สังโฆโหตุสมาโควา อัตถายะจาหิตายะจา อาเมระคัตตุสัพพังโฆ สัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงกังปาปุณยามา อาริอริยปเวทิ